สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการสุขเกษม Good Talk ผมชื่อนายสุขเกษมมา Good Talk ก็คือมาพูดเรื่องราวดีๆ พบกันอย่างนี้เป็นประจำ เกือบทุกวันนะครับ การฟังเรื่องราวดีๆมีสาระมีประโยชน์และชี้บอกคุณบอกโทษ ท่านทั้งหลายต้องพิจารณาเอาเองครับวันนี้จะมา พูดถึงเรื่องจิตครับจิต แล้วพูดถึงจิตพูดถึงใจเนี่ยแล้วแต่ใจแล้วแต่จิตอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาเข้าใจเรื่องความหมายกัน จิตเนี่ยมีความหมายหลายประการเลยทีเดียว ข้อที่หนึ่งนะโดยเนื้อความแล้วเนี่ยจะมีความหมายว่าคิด คิดคิด ประการที่สอง รู้แจ้งซึ่งอารมณ์อันนี้ก็เรียกว่าวิญญาณวิญญาณก็แปลว่ารู้อารมณ์ อันคิดจิตก็คือจิตคิดไม่ใช่เราคิดนะ ทำไมไม่ใช่เราคิดก็ อย่างนี้ ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราจะพิจารณาในหลักธรรมก็คือมันเป็นขันธ์ห้า แยกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มี รูปกับนามนามก็คือใจใจก็คือจิตนี่เองทีนี้ ในเรื่องที่ความหมายของจิตก็คือว่าคิดจิตเขาจะคิด เขาคิดได้ต่างๆนานานั้นจิตมันคิดก็ไม่ใช่เราคิดนะเป็นไอ้ที่เราเป็นเราเพราะเรามันยึดพอเราไปยึดปั๊บเนี่ยเราไม่รู้ก็เลยกลายเป็นว่า เราคิด โอเคเข้าใจนะความหมายที่สามหมายความว่าจิตเนี่ยเขาจะมีหน้าที่คือเขาจะสั่งสมสันดานของตนเอง หมายถึงว่ามันเป็นความสามารถ ของจิตของเขา ที่มันจะเป็นชวนะวิถี ชวนะวิถีคือทางที่จะต้องดำเนินไป ใน ช่วงขณะหนึ่งขณะหนึ่งของจิตขณะนั้นนะครับ อย่างเช่นคนไหนที่มีจิตมีราคะมีความใคร่มีความชอบของสวยงามอย่างนี้นะครับ ก็จะ เป็นที่ว่าเรียกว่าราคะจริต เขาก็จะสั่งสมสันดาน ในจิตที่ชอบนะครับ ชอบความใคร่ความชอบนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นอำนาจโลภะมีความโลภะมีความเพ่งอยากได้บ่อยๆ ตรงเพ่งอยากได้เนี่ยก็จะเป็นสั่งสม สันดานในเรื่องของโลภะ ถ้าเป็นคนโทสะจริตก็จะสั่งสมสันดานในเรื่องของโทสะขี้โมโหขี้หงุดหงิด ขี้ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นเพราะว่า จิตเนี่ยมันมีอำนาจคือสั่งสมเป็นสันดาน ด้วยอะไรด้วยอำนาจของชนะวจิตก็คือในช่วงในขณะจิตนั้นๆนั้นๆ ที่มันจะไป ไปสั่งสมในเรื่องของกุศลหรืออกุศล ก็เหลือบุญบาปนั่นเองนะครับ ขณะที่จิตหนึ่งจิตหนึ่งเนี่ยเป็นทั้งกุศลและเป็นอกุศลในขณะนั้นนะมันก็จะมีการสั่งสมสันดานถ้ามันสั่งสมสันดานที่ดีเรื่องทานเรื่องศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้นะก็เรียกว่าสั่งสมส่วนดี ถ้าเป็นด้านไม่ดีก็มันจะสั่งสมด้านไม่ดีครับ นะมันก็จะเป็นของมันตามแบบนี้นะครับ ประการที่4ครับนะ ความหมายของจิตก็คือว่ามันเป็นธรรมชาติที่สั่งสมวิบาก กรรม คือตัวจิตเนี่ยมันเป็น ตัวกระทำอยู่แล้วนะมันเป็นผู้กระทำอยู่แล้ว แล้วมันก็จะมีการสั่งสมวิบาก วิบากคือให้ผล ตามกิเลสตามตัณหานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิบากกรรมก็จะ เรียกว่าเป็นผลจากธรรมชาติหนึ่งที่จิตเนี่ยไปสร้างก่อกรรมทำก่อกรรมอะไรไว้จิตมันก็จะ เป็นไปตามนั้นนั้น ในกรรมของจิตก็คือตัวเจตนาเจตนาเนี่ยถ้าจะแยกออกไปทีละดวงดวงก็เรียกว่าเจตสิกอันนี้ในนี้บอกเรื่องอภิธรรมให้คร่าวๆไปก่อน จะได้ คุ้นเคยกันนะครับ ส่วน อย่างเจตนาเนี่ยถ้าเกิดมีเจตนาเมื่อไหร่แล้วครับมันก็มีผลทันที ผลก็เรียกว่าวิบากก็เรียกว่าเป็นกรรมแล้วงั้นกรรม กิเลสกรรมนี่ก็จะไปวิบากกรรมแล้วก็จะก่อให้เกิดมันก็จะเป็นกิเลสมันก็จะวนลูปกันอย่างนี้ครับมีกรรมนะครับแล้วก็มีวิบากกรรมแล้วก็มีกิเลสก็จะวนอยู่อย่างนี้ นั้นตัวเจตนาก็จะเป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวพืชนะเหมือนกับเป็นตัวพืชถ้าเปรียบเทียบมันเป็นพืชที่จะปลูกกันไปโตกันไปตามนั้นทีนี้มันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับมันก็จะ ก็ขึ้นอยู่ในช่วงจิตขณะนั้นขณะนั้นอยู่ที่ว่ามาทำอะไรบ่อยก็จะสั่งสมแบบนั้นบ่อยๆนะครับ อันนี้คือเรียกว่าจิตนี่แหละนะแต่เจตนาเนี่ยเป็นตัวก่อกรรมนะครับนั้น เจตนาก็คือตัวเจตสิกเข้าไปอีกทีว่ามันคือดวงไหนต้องเรียกกันดวงไปก่อนนะครับความหมายอีกประการหนึ่งความหมายที่5คือเป็นธรรมชาติที่วิจิตรคือจิตเนี่ยมันจะวิจิตรตามสมควรจิตเนี่ยหมายความว่ามันจะวิจิตรยังไงวิจิตรมันคือมันจะสร้างสรรค์ ปรุงแต่ง จะวาดภาพก่อสร้างงานวิศวะงานโภชนาการงานปรับแต่งงาน ถ้าสร้างรูปร่างอะไรให้พิสดารอะไรต่างๆนานาเนี่ยมัน ก็ทำได้สารพัดเลยครับจะสร้างฝาผนังโบสถ์ วิหารการประเรียนสร้างตึกสร้างเครื่องบินสร้างจรวดสร้างยานอวกาศสร้างไปนอกโลกอะไรเงี้ยไปได้หมดเลยอันนี้คือจิตมันสร้าง ความหมายที่6หมายความว่า เพราะจากการที่กระทำให้วิจิตรมันจะขยายต่อออกเป็นธรรมชาติ ให้พิสดารมากขึ้นไปอีก เรียกว่าสามารถที่จะทำลายให้ดีก็ได้ดีขนาดเจ๋งดีมากๆเลยก็ได้ ทำให้ชั่วสุดๆเลยก็ได้นั่นคือจิตมันเป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือจิตเจตสิกอันนี้ให้รู้จักกันไว้ว่าจิตมันมีลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเวลาจิตทำงานที่มาเป็นรูปเป็นร่างเรามาได้เนี่ยก็มาจากอำนาจจิตคือกรรมนั่นเองนั้นใครจะเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมก็จะพอเข้าใจได้แบบนี้ ก็จะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเวลาเรียนเรื่องของสามัญลักษณะคือไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตามันจะมีลักษณะประการดังนี้นี่เองนะครับ ก็วันนี้ก็ ไลฟ์สดก็เพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามกันได้ต่อไปผมสุขเกษมกู๊ดทอล์กนำเรื่องราวดีๆมาบอกเพื่อให้เกิดประโยชน์ชี้คุณชี้โทษเรียกว่าก่อนที่ทุกคนไม่ว่าทุกคนต้องเจ็บไข้ได้ป่วยกันอยู่แล้วไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นโรคระบาดทั่วโลกซึ่งเราไม่เคยปรากฏการณ์เนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเคยได้แต่ฟังข่าวแต่พอมาถึงประเทศเราโอ้มันเป็นกันอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือคนไม่เป็นก็จะไม่รับความทราบความเจ็บปวด ว่ามันจะป่วยมันจะทรมานยังไงแต่ถ้าเป็นแล้วมันต้องแน่นอนมันต้องมีความแน่อย่างผมเคยเป็นโรคปอดมาก่อนเนี่ย แค่ไอเป็นเลือดนี่ก็โอ้โหทรมานมากแล้วนะแต่มันพอเราเป็นอย่างนี้ แล้วเรามีเชื้ออย่างอื่นเข้ามาอีกเนี่ยครับโอ้โหคุณคิดดูสิครับมันจะต้องทำให้เราเนี่ยต้องระบาดหวาดระแวงขนาดไหนงั้นการป้องกันคือสำคัญมากๆเลยนะครับ แต่การป้องกันนั้นคือภายนอกใช่ไหมครับแต่จิตใจป้องกันภายในนั่นคือการที่เราจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจเป็นคนที่รู้จักให้ความรักแก่ตัวเองและสร้างสิ่งดีให้กับใจของเราเองเราเห็นว่าจะเป็นหน้าที่ของใจแล้วเราจะไปธาตุอยู่ตัวนึงคือธาตุรู้รู้ว่าเราควรจะเลือกทำความดียังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมสุขเกษมแพรมณี จาก FocusMindForum ในรายการสุขเกษม Good Talk บอกได้ ตอนท้ายรายการว่าสุขเกษมรักทุกคนครับขอกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ